อัปเดตเรื่องราวดีๆของคนดีๆกันไปแล้วค่ะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับคอลเลกชันใหม่ของมองบลังกันบ้างค่ะที่เพิ่งได้พรีเซนเตอร์ที่เรียกว่าส่งภาพลักษณ์ของมองบลังได้อย่างเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ Charlotte คาซิรากีนะคะ
Charlotte Casiraghi, a 27-year-old model and granddaughter of Princess Grace Kelly, has stepped in front of the camera again for Gucci,
พระธิดาใน เจ้าหญิงกาโรลีนแห่ง โมนาโคและรัชทายาท ลำดับที่ 5 ของการสืบราช บัลลังก์โมนาโคค่ะเป็นที่รู้จักกัน
shot by Bruce Weber. This is the Monaco royal's fourth gig for the Italian fashion house, and it comes at the perfect time,
ดีจากทั่ว โลกในฐานะ ราชนิกูลที่หน้าตางดงามแล้ว ก็มีสไตล์สุดๆจน
as sources close to the palace report she's expecting her first child with French actor
ทำให้หลาย สำนักยกให้เป็นแฟ ชั่นนิสต้าเชื้อพระวงศ์ที่โดดเด่นที่สุดใน โลกค่ะ
Gad Elmaleh.
โดยทางชาร์ลอ ตคาซิรากี
In the stunning campaign, Charlotte, dressed in white,
เป็นดาวเด่นใน วงการแฟชั่นและ สังคมชั้นสูงมา
cozies up to an adorable selection of animals in an idyllic rustic setting.
โดยตลอด และใน ระยะหลังนี้ค่ะเธอก็เริ่มรับงาน
The sometimes fashion writer is promoting the Forever Now series,
ทางวงการแฟชั่นแล้วก็เป็นนางแบบให้กับแบรนด์ต่างๆมาก ขึ้น
celebrating the iconic Gucci bamboo bag.
ล่าสุดได้เปิดตัวเป็น Global Brand Ambassador คนใหม่ให้กับแบรนด์หรูอย่างมองบลังค่ะซึ่งเธอก็จะทำหน้าที่ Present Collection ใหม่ของ มองบลัง
During the Forever Now campaign, the European model has also worked with Bernice.
Bohème Collection โดย จัดงานเปิด ตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วณกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
In the stunning campaign, Charlotte, dressed in white, cozies up to an adorable selection of animals in an idyllic rustic setting. The sometimes fashion writer is promoting the Forever Now series.
This year, we are also very delighted to introduce you a new Maison Brand Ambassador. That new Maison Brand Ambassador is dedicated most particularly to the Bohème collection. We have very naturally found that somebody that with whom the Maison had already developed long relationship, and that person is Charlotte Casiraghi. Charlotte wants to make it a very active project. The Bohème collection.
มองบลัง โบ แฮมคอลเลกชันนะคะประกอบด้วยนาฬิกาเครื่องประดับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนซึ่งแคมเปญโฆษณาของคอลเลกชันนี้ก็จะเริ่มเผยแพร่ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะโดยเจโรมรอมแบร์ CEO ของมองบลังก็ได้เผยถึงการที่เลือก Charlotte คาซิรากีมาร่วมงานว่าเธอเป็นตัวเลือกที่วิเศษในการนำเสนอหญิงสาวสไตล์โบฮีเมียนยุคใหม่ที่มีทั้งความอิสระความเจนจัดสามารถสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สามารถมีความสามารถรอบด้านค่ะแล้วก็ยังเป็นสาวหัวก้าวหน้าที่พร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างโดยความสวยงามแล้วก็เสน่ห์รวมถึงความสามารถรอบด้านของเธอทำให้บุคลิกของเธอยิ่งน่าทึ่งแล้วก็ยิ่งโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
Is Charlotte Casiraghi.
นับว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับมองบลังเป็นอย่างมากค่ะ present คอลเลกชันออกมาแล้วนะคะเรียกว่าต้องติดตามเลยค่ะกันยายนนี้ก็คงจะได้เห็นกันแล้วค่ะวันนี้ค่ะเวลาของติ๊บแล้วก็ไฮโซแฮปปี้นิ่งหมดลงอีกแล้วค่ะรับรองว่าพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศดีๆมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
นี่นะครับอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก่อนจากไปครับเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับนี่เลยนะครับที่พัดได้ถืออยู่ในมือนี้เลย
ถูกต้องนะครับเรียกว่าเรานำมาแจกกันแบบฟรีๆเลยนะครับพิเศษสุดๆเลยครับสำหรับรายการของเราครับก็ร่วมสนุกกันนะครับชิงบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Single Lady เพราะเคยมีแฟนครับเรามีมาแจกกันนะครับ30 รางวัลรางวัลละ 2 ใบด้วยกันนะครับง่ายๆเลยครับ
โอ้โห
เพียงบอกชื่อนักแสดงนำในเรื่อง Single Lady เพราะเคยมีแฟนครับเห็นกันอยู่แล้วแบบนี้ <laughs> รู้อยู่แล้วว่าใครนะครับ
ครับผม
ส่งไปที่ 4827878 ครับเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้นครับ
แน่นอนนะครับติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้นะครับหมดเวลาของพวกเราแล้วติดตามพวกเราย้อนหลังวันสดๆแบบนี้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน True Visions Anywhere สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้ว
ต้องครับ
นะครับรวมถึงทาง YouTube Channel ครับกับ True Inside Channel ครับ
หรือถ้าอยากจะพูดคุยกับเราครับสามารถตาม follow Instagram ติดตามใน Facebook หรือส่งอีเมลมาพูดคุยกันก็สามารถทำได้ครับ
ครับ ครับผมวันนี้พาวิสารทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาวโสดทุกคนนะคะ จงอยู่ด้วยหัวใจ ถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ ก็อยู่แบบเชิดเชิดเลิศๆสวยๆไปก่อนค่ะ
พี่ไบรท์เนี่ยเคยไปทำให้คนคนหนึ่งเสียใจ มันกลายเป็นคำสาปที่ทำให้พี่ไบรท์เนี่ยไม่พบกับเนื้อคู่ พี่ไบรท์รีบจัดการเรื่องนี้โดยด่วนเลยนะครับ ดวงจะซวยหนัก
เขาก็เลยมีคำสั่งให้พักงานไบรท์ไปก่อน
แต่ที่บอกว่าจะดวงซวยตลอดชีวิตอะไม่กลัวเหรอ
นี่ไปสนิทกันเมื่อไหร่พี่
ใครสนิท
ไม่ได้สนิท คิดซะว่ากลับไปหาความทรงจำดีๆแล้วกัน
พักห้องอะไร6ไม่ใช่9 6 9
ที่พี่เนี่ยต้องมาเป็นนักกีฬาโรงเรียน
ผมไม่ได้อยากช่วยคุณขนาดยอมลงทุนเป็นผัวพี่พอลลี่หรอกนะ
เราช่วยพี่เขาแก้ปมแล้วอะนายอาจต้องช่วยพี่เขาแก้ผ้าด้วยนะ
พ่ออย่ามายุ่งเรื่องของแอนดี้ได้ไหม
เป็นพ่อมันยากจังวะ
ทำไมเป็นลูกมันยากจังวะ
ทีกับ